จะน้อยจะมากก็ได้ครับ ไม่จำเป็น
ต่อหน้านะครับ อันนี้ของหน่วยคนยี่สิบเจ็ดเขาฝากมานะครับผม
อ่าอ่า
เดี๋ยวนับให้เลยนะหนึ่งสองสาม
มาครับ
หกสิบบาท
มาครับ
ให้เพิ่มอีกได้ไหม
ได้
สาม
ใส่เลยครับไม่ต้องอาย
บาทมึงโอ้ย
ไม่ต้องอาย
เดี๋ยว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 
ถ่ายรูปพี่
เท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ใส่มาเลยใส่มาเลย
ของของทนยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ครับผม
อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ของเพื่อนของเพื่อนสมาชิกต่างหน่วยเราอย่าน้อยกว่าเขานะครับ
ใส่เลย
เขามีแค่สิบคนนะครับเขาฝากมาสิบคนหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเราต้องมากกว่าเขานะครับ
ใส่เลยใส่เลย
ผู้พันร้อยเดียวเนี่ยอธิษฐานหลายอย่าง
ให้ร้อยหนึ่งพันห้าร้อยด้วย เอามีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมครับมีอีกไหม
โอ้ยเยอะแล้วครับ
มีอีกไหมมีอีกไหมครับเร็วเร็วเร็วครับเร็ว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 มีอีกไหมมีอีกไหมเร็วเร็วเร็ว
มีน้อยให้น้อยมีมากให้มาก
มีไหมมีใครอีกไหมเอาใส่มาเลย มา
ใส่ผิด
เร็วเร็วให้เด็กๆนะครับใส่มาครับใส่มาใส่มา
ใส่เลยแกะเลยนับเลยครับแกะนับเลยจริง
แกะนับเลย
นับเลยครับ
ปล่อยเลยนับเลยนับเลยนับเลย
เมื่อกี้ร้อยหนึ่งไม่พอครับ อ้าว
ตั้งนี่ครับตั้งนี่
อ่า
หยิบใหม่หันหน้าด้วย
ห้าร้อย
มาเลยมาเลย
ย้อนมาย้อนมา
ออฟเลยออฟ
หนึ่งพัน
ออฟเลยออฟ
พี่พี่
เมื่อกี้ห้าร้อยแปดร้อย
เอามาแลก
เอามาแลก
กันห้าพี่ให้ดูดีๆนะหมดเรือไปเลยพันห้าหรือหกร้อยห้าสิบไม่เป็นไรไม่ต้องเช็ดหรอกไม่เช็ดต้องนอนนี่เหรอ
มีอีกไหมมีอีกไหม
พี่เพี้ยงเลย
ไม่เป็นไร
มีไหมครับมีอีกไหมมีอีกไหม
เกี่ยว
ไอ้พี่หมูบริจาคสองพัน
เอามา
เลย
หมดยังครับหมดยัง
ของกิจการดีเอ เยอะ
ใส่ไปแล้ว ใส่แล้ว ใส่แล้ว
ถือวอก่อน
ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวให้มหนุ่มเป็นเป็นเป็นกรรมการ
บังขอถ่ายหน่อย
แป๊บเดียวกำลังหาตังค์อยู่
หาย
หาตังค์หายเลย
หาย
ไม่เอ้ยโอ้โหตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี ไอ้กูตังค์หาย
เฮ้ยลุงหน่วยใส่พันนะเว้ยแล้วหัวหน้าหน่วยใส่เท่าไหร่เว้ยนึกสภาพเอา
กูรู้กูรู้ เดี๋ยวเงียบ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  ใน ในนามหน่วยวิษณุนะครับสองพันบาทครับ
เฮ้ยเนี่ยพรุ่งนี้กินอะไร
พรุ่งนี้จะกินอะไรกันเนี่ย
นี่เลย
หมดแล้วนะ
นี่เลยนี่เลย
มาม่าเหลือเยอะ
เติบโตเป็นนักเลงที่ดี เฉลียวฉลาด ปาดบอก
ของสังคมของประเทศก็ได้
ท่อดัง
ของสังคมต่อไป
เด็กแว้นเกงขาสั้น ขาเดฟเนี่ย
ชนะได้สกอย
เดี๋ยวพี่เอกก็เขียน
ไม่เอาอะมันไม่สวยอะพี่น้อง บอกว่าไม่เอาไม่ถ่ายไม่
นี่คือฝีมีฝีเมียฝีมือเมียศูนย์หนึ่งนะฝีเมีย จะพูดฝีมือฝีเมีย
นี่มาจากกลุ่มไหมนี่นะเว้ย หัวหน้ากลุ่ม